อ้าวสวัสดีครับพี่น้องอ่ะสวัสดีครับผมลุงอีสานมักม่วนครับผมช่วงนี้ก็ผมว่างเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปช่วงเอ่อวิกฤตโควิดไปไสบ่ได้นะครับอันนี้ประเพณีบุญบั้งไฟก็บ่มีเนาะช่วงนี้ก็อยู่แต่ในห้องล่ะครับบ่ได้ไปไสครับผมน้องนุ่งๆก็ขอมาว่าถ่ายคลิปแหน่บั้งไฟน้อยแหน่บั้งไฟโบกแหน่เพิ่นว่าช่วงนี้ก็เฮ็ดบ่ทันได้เนาะก็ก็มีคำถามเข้ามา ยามใดสิเฮ็ดบั้งไฟว่าซั่นนี่ก็น่าจะน่าจะอีกเป็นเดือนพู้นล่ะครับยิ่งปีนี้บั้งไฟแสนนี่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยครับปีนี้เพราะว่าเพิ่นงดจัดนะครับผมแต่ก็อาจจะมีคลิปบั้งไฟน้อยบั้งไฟพวกบั้งไฟโบกบั้งไฟน้อยจั่งซี้แหมเออจั่งใดก็อย่าฟ้าวถิ้มกันเด้อพี่น้องติดตามกันต่อไปครับผมช่วงนี้ว่างก็เลยหาแนวเล่นก็มาเล่น TikTok <laughs> เว้าเป็นพวกแบบเอ่อนิทานสั้นเรื่องตลกไปจั่งซี้เนาะลางเที่ยก็เฮ็ดคลิปบ้าคลิปบอไปจั่งซั้นล่ะคือว่างจัดตอนนี้มีผู้ใดเล่น TikTok แหน่บ่ครับอันเนี้ยฝากติดตามนำแหน่เด้อตอนนี้คนติดตามสี่หมื่นกว่าแล้วเดะสี่หมื่นกว่าแล้วนะครับก็เว้าเล่นเว้าหัวเว้าม่วนไปคือว่างจัดนะครับหลายๆคนก็หันมาเล่น TikTok ถ่ายวิดีโอลงเฟซลง TikTok แหน่หลายครับช่วงเนี้ยคือมันว่างเนาะแต่ละคนก็บ่ค่อยได้ไปไสเดินทางก็บ่ได้นะครับเอ่อบ่รู้ว่าจะเฮ็ดคลิปอิหยังคือกันล่ะครับผมตอนนี้ผมผมอยู่ในในในเมืองนะครับอยู่อยู่ศรีสะเกษนะครับผมอยู่ศรีสะเกษแต่ว่าบ้านก็อยู่ค้อวังนั่นล่ะอยู่ศรีสะเกษบ่รู้ว่าจะเฮ็ดคอนเทนต์หยังจักสิถ่ายคลิปหยังดีนะครับเลยบ่ได้ลงคลิปเลยนะครับผมโอ้ยจั่งว่าถ้าผู้ใดอยู่แถวศรีสะเกษอยากร่วมถ่ายคลิปคิดช่วยกันมาถ่ายนำกันก็ได้ครับว่าจะเฮ็ดคลิปอิหยังดีเป็นคลิปแบบเอ่อทดสอบสังคมโน่นนี่นั่นอิหยังก็ว่ากันไปเฮ็ดในเมืองศรีสะเกษนะครับผู้ใดอยากร่วมสนุกก็ติดต่อเข้ามาเด้อครับเด้อทาง Facebook ของผมเองนะครับลุงอีสานมักม่วนครับผมมาจอยกันแหน่ผมคิดหยังบ่ออกแล้วตอนนี้ครับผม <laughs> หวังว่าจะดีขึ้นนะครับอนาคตข้างหน้านะครับผมก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็ขอเอ่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนำกันครับผมสู้ๆครับผมช่างบั้งไฟครับผมเป็นกำลังใจให้ช่างบั้งไฟทุกคนเลยนะครับผมผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพนะครับเนาะเออครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม